ครอบครัวของต้าเอสได้เผยแล้วนะคะว่าไม่มีการจัดพิธีศพใดๆนะคะให้กับอดีตดาราดังนะคะซึ่งล่าสุดค่ะก็มีข้อมูล จากทาง Apple Daily นะคะว่าร่างของต้าเอสเนี่ยได้ถูกฌาปนกิจนะคะที่ญี่ปุ่นไปตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์ค่ะแล้วก็มีการนำเถ้ากระดูกนะคะของนางเอกดังขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวค่ะออกจากสนามบินฮาเนดะโตเกียวเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดินทางถึงสนามบินซงซานไทเปเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่า ในส่วนของเถ้าอัฐิของเธอนะคะจะนำไปทำพิธีค่ะที่ศูนย์จัดงานศพชื่อดังของไต้หวันนะคะแต่ว่าทางสำนักข่าวของทางไต้หวันเขาสอบถามไปค่ะทางศูนย์จัดงานศพเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการนำเถ้ากระดูกของดาราดังมาที่นี่นะคะแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยน่าจะตัดสินใจนำกลับไปบ้านแทนค่ะ ซึ่งเสี่ยวเอสนะคะก็ได้พูดผ่านผู้จัดการนะคะว่าครอบครัวเนี่ยจะไม่จัดพิธีไว้อาลัยอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าพี่สาวของเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเป็นจุดสนใจมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็บอกว่าหากคิดถึงต้าเอสนะคะก็ขอให้เก็บเธอไว้ในใจครอบครัวของเราขอบคุณทุกความรักที่มีให้ซีหยวนนะคะอันนี้คือน้องสาวเป็นคนพูดนะคะก็คือเสี่ยวเอสนั่นเอง ก็ย้อนไปนิดนึงนะคะว่าการจากไปของต้าเอสนั้นในเวลาแค่ห้าวันเท่านั้นที่ล้มป่วยอาการหนักแล้วก็เสียชีวิตนะคะ นักแสดงสาวชาวไต้หวันนะคะเสียชีวิตกระทันหันที่ญี่ปุ่นนะคะขณะท่องเที่ยวกับครอบครัวหลังติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ แล้วก็เกิดภาวะปอดอักเสบนะคะเธอเสียชีวิตด้วยวัยเพียง สี่สิบแปด ปีเท่านั้นนะคะก็สร้างความตกอกตกใจเพราะว่าเธอเป็นไอดอลของใครหลายๆคนมากที่เติบโตมากับภาพจำของนางเอกคนนี้นะคะแล้วก็ยิ่งเศร้าใจเมื่อได้รู้เส้นทางความรักของเธอรวมไปถึงเธอมีลูกๆที่น่ารักนะคะที่ต้องทิ้งเอาไว้เบื้องหลังนะคะก็เป็นความเศร้าเสียใจที่ทางแฟนคลับนะคะยังคงคิดถึงนางเอกคนนี้อันนี้ก็เป็นบทสรุปจากครอบครัวนะคะที่นำออกมาแจ้งให้แฟนๆได้รับรู้ทั่วกันค่ะ